กลับจืดชืดลง
นะครับ หนึ่งสอง
หรือเธอดี คือความรักแค่เพียงเริ่มต้น ตอบกันช่วยตอบ
หนึ่งสองสาม ทุกท่านครับมานะครับ หนึ่งสองสามนะครับสองสาม ตรงนี้นะครับ นะครับหนึ่งสองสามนะครับขอไปไล่ทีนะครับ หนึ่งสองสาม ครั้งนะครับ สองสาม เรียบร้อยครับ
ไม่ว่า แต่ฉันจริงใจเสมอ ที่บอกรอ
นะครับสองสาม
ฉันอาจจะพูดไม่ว่า แต่ฉัน
ครั้งนะครับสองสาม อ่าเรียบร้อยครับ ความก็นะครับหนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสามขอเป็น mini heart นี้นะคะมานะ สองสาม เรียบร้อย
มาตบที่นู่นเข้าเลยได้ป่าวะ
แม่อยู่ฝั่งแม่อยู่ฝั่งนี้เลยครับแม่ นะครับก็ยิ้มนะ สองสาม เรียบร้อยครับ สองสาม เรียบร้อยครับ สามครั้งนะครับสองสามเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
หนึ่งสองสามอีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม อีกนะครับหนึ่งสองอีกครั้งนะครับ สองสามอีกครั้งนะครับสองสาม
ยังองหัก พักพักเอ็มรักลูกคอยเก่งเจนา รักมุ่งไฟสว่างแต่เป็นรักคุณอะไรที่เจอเราคอยทุกวัน ต้องยังองหัก พักพักเอ็มรักลูกคอยเก่งเจนา รักมุ่งไฟ
เจ้าขอ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน แต่ ลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันวกันไปขึ้นมาสูงก็เลย เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอย
ผมคาราบายกาญจนบุรี ห้า คนดี แนบเดียว เพื่อ ได้ โชว์ เยอะ และในค่ำคืนวันนี้ครับ กับในงานอุปสมบทของเจ้านาคเติ้ล ร้อยตำรวจตรี สิบตำรวจตรี นรบดี ชานุตโร เยอะเยอะ ไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนชอบใจอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงโยกโศกจงคลายอยู่ที่ไหนก็ขอให้ถูก พระผู้วิเศษเป็นพุทธศา มหาเทพผู้ทรงประทานบันดาลพรชัยมงคล พระพิฆเนศเสด็จทั่วทุกแห่งหน สถิตทั่วลา สากล บันดลให้ความโชคดี พระผู้โอ้ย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  ไป แฟนนาคอยู่ไหนแล้ว วอร์มเครื่องกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมารำวงร่วมกันจ้ะ อยู่ไหนนะน้อแฟนข้าที่รักไม่ไม่พอหน้ามา ให้ข้าไปหวังใจเจอหน้า ไม่มีแก้วตาเพราะนางปวดปวดใจ อยู่ไหนนะน้ แฟนรักที่รักไปกันนาบ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีงานใหญ่ ลืมหน้าบ้านไหนแล้วปล่อยให้เงาเฝ้างานหรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องต้องการที่พอจะบอกว่า ควันตาว่าจะมาแต่ว่าอยู่ด้วยเองตัวเองกันโคนมะพร้าว อยู่ไหน น้องแฟน ที่รักยังไม่อยากโอ้ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัวปากแสงเย็นตัวแวะอยู่ที่ครัวบ้าน แดนเซอร์จ๋ารอรับนะจ๊ะโอ้ โอ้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 ย
โอ้โหเสียงดีจังเลย
อยู่ไหน น้องแฟน ที่รักไม่โผล่หน้ามา ให้ข้าไม่หวังใจเจอหน้าไม่มีแค่โอกาสน้ำท่วมหัวใจ อยู่ไหน น้องแฟน ที่รักไปกันตามบ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีงานใหญ่ ลืมหน้าบ้านไหนแล้วปล่อยให้เงาเฝ้างานหรือว่าเวลาไม่ว่าแวะอยู่ที่ชุมชนริมทาง
โอ้ย เสียงดีจังเลย เสียงปรบมือให้กับพวกเราทีมงานคารมายกาญจนบุรีสักครั้งแล้วกันครับพี่น้องครับ
แต่น่าอยู่ไหนนะครับผมช่วงนี้ครับแต่วิ่ง
ครับเราก็เสียงปรบมือครับให้กับทางครอบครัว นะครับเอาให้นาคอยู่ตรงกลางลูกนาคอยู่ตรงกลางโอเค เจ้าหน้าที่ที่เชิญมาลัยครอบครัว ของ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับ ครับโอเคครับเรียบร้อยครับนาคก็ได้กราบ ขมาคุณพ่อคุณแม่เรียนเชิญท่านพันตำรวจโทพัฒนาสมาธิติท่านรองผู้กำกับสืบสวนภาคหนึ่ง นะครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทนิสิตนิวรนุสิทธิ์นะครับพระรองผู้กำกับสอบสวน สถานีตำรวจภูธรป่าโมกเรียนเชิญด้วยความเคารพครับทั้งสองท่านครับ ซึ่งก็เป็นผู้กำกับบัญชาของ พ่อของนาคครับเชิญครับ ครับขอบคุณท่านรองผู้กำกับด้วยความเคารพครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชวลิตสมาธิทีสมบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่เรียนเชิญท่านอดีตนายกสุวรรณวิทย์เปรมปีแล้วก็ท่านรองปลัดบุญฤทธิ์แช่มช้อยเรียนเชิญด้วยความเคารพครับแล้วก็เรียนเชิญต่อเนื่องครับท่านพันตำรวจโทธนิตวิโรจน์ศิริท่านรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีภูธรบ่อพลอยและท่านพันตำรวจโทณรงค์พายบัวท่านรองผู้กำกับการ สืบสวนสถานีภูธรบ่อพลอยเรียนเชิญสองท่านด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสายยุพินสมบูรณ์ทิพย์ครับแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวรุณทิพย์รำดวน สองท่านด้วยความเคารพครับได้เกียรติเป็นตัวแทนของสาธารณสุขครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่าน นรินทร์เข็มทองนะครับอดีตผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ่อพลอยแล้วก็ท่านรองสมควรสำราญวงศ์ครับเรียนเชิญครับ เปียแก้วเรียนเชิญครับพอดีคุณก้านั้นฝากให้น้องโมขึ้นแทนที นะครับมีภารกิจ ได้มอบหมายให้คุณวิสาเป็นตัวแทน เรียนเชิญจ่าสิบเอกยันยงบุญมาแล้วก็ร้อยตำรวจตรีธีรเดชวิเศษสิงห์ครับเป็นตัวแทนของเพื่อนร่วมรุ่นของหมอโต่งครับเรียนเชิญครับ แต่แล้วท่านนายกยืนบันทึกภาพข้างๆหน้าครับขอบคุณครับ และด้วยความเคารพครับท่านสสแมนได้กล่าวคำอวยพรให้โอวาทกับเจ้านาคครับ
ชาย รอคอยวันนี้แหละครับ รอคอย ที่จะได้มีโอกาสเกาะชายผ้าเหลืองของลูก และขอชื่นชม ที่วันนี้เจ้านาคได้มีความศรัทธา และบวชตอบแทนให้แก่คุณพ่อคุณแม่ ด้วยหน้าที่ อาชีพรับราชการ มันจำเป็นต้องบวชในระยะเวลาที่จำกัด ผมได้ถามเจ้านาคแล้วว่าบวชได้กี่วัน เจ้านาคบอกว่ามีศรัทธา ลางานได้ ยี่สิบวัน ไม่เป็นไรนะครับเจ้านาค บวชมากวัน น้อยวัน ไม่สำคัญเท่ากับว่าเจ้านาคได้บวชแล้ว บวชได้เป็นพระแท้ บวชจริงเรียนจริง ปฏิบัติให้จริง สิ่งนี้ต่างหากมาประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง แก่สังคมส่วนรวม ให้เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ของประชาชน สร้างความมั่นคง สร้างความก้าวหน้า ให้แก่ตนเอง ในอาชีพราชการต่อไป ท้ายที่สุดนี้ ผมขออัญเชิญ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ด้วยอำนาจ และบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง บารมีของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง บารมีขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ในหลวงรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระราชินีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ได้โปรดดลบันดาลให้ตัวเจ้านาค ให้ท่านเจ้าภาพ ให้พี่น้องท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รัก ที่มาร่วมงานบุญในค่ำคืนนี้ จงถึงพร้อมด้วยความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขมีโชคมีลาภมีความสุขกายสบายใจมีความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการครับขอบพระคุณครับ
เสียงปรบมือแทนคำว่าสาธุครับโอเคให้กับเจ้านาคอ่ะทีนี้ก็คงเป็นเจ้าภาพนะครับที่มีโอกาสขอบคุณท่านผู้เกียรติอ่ะเชิญคุณพ่อก่อนครับอ่ะเชิญครับ
กราบเรียนผู้บังคับบัญชา แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมร้อยตำรวจตรีนพดล ชานุตโร รองสารวัตรงานป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรป่าโมก มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ลูกชายได้บวชในวันนี้ ขอขอบคุณแขกที่มาในงานทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
เสียงดังฟังชัดแนะนำตัวยังกะหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยฮะโอเคอ่ะเชิญคุณหมอตรงครับคุณแม่อ่ะได้ซ้อมไว้พอสมควรแล้วนะครับไม่ไม่ร้องนะบนเวทีนะเดี๋ยวเก็บไปร้องพรุ่งนี้โอเคครับ
สวัสดีนะคะ เรียนท่านสสแมนนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวตำบลหนองลงทุกท่าน พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทอง และพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะคะ วันนี้วันบวชลูกชาย คือลูกเนี่ยตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วนะ พอรู้ว่าเป็นผู้ชายแหละ รู้สึกว่าความคิดแรกก็คือเราได้บวชลูกแหละ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่ครัวขอบคุณนางรำนะคะ และในวันพรุ่งนี้ ถ้าท่านใดไม่ติดภารกิจอะไรนะคะ ขอเชิญร่วมอนุอนุโมทนาบุญแห่นาคเข้าวัดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมาก
นาคต้องลดลาจากข่าวครองอย่าได้ทำชั่วทำตัวซ้อมคอยสอนญาติโยมทุกทุกวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นละจากไม่ครองสิ้น เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็น ทุกวันละจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากอนุพนาคจากไป สุดแสนอะไร หัวใจผูกพัน สงสารพ่อนะ
โอ้โหสงสารพ่อนาคซะด้วย
ที่สุด
สงสารตัวเองกันลูกเอ้ย
สงสารพ่อนะ ต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่จาก นาวันวานยาม
มามา รำร้องเพลงรำรำรำเฮฮา ประสบสนุกสนานยามวิญญา รม
วิ่งพาพวกเราผสมใส่หนักแสนสุขและสนุกพิรมอยู่ตามเรื่องชมรมรักทุกคนแล้วก็จับ
ฝากไปที่รำวงยามที่สุขที่ชื่นชม
มาเฮมาเฮมาเฮมามาสุขใจและให้ลื่นลมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย
รู้จักรักไม่รู้จะพูดหมดปัญญา โอเธอจ้าพี่เกี่ยวไม่เป็นสองสามวันไม่ได้รู้สึกเมื่อยลิ้นที่หาย
โอ้โหไม่น่าพูด ไอ้นี่โชว์ลิ้นใหญ่เลย
จะได้ไม่มีเมีย
แล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้
เมียสาวบ้านเรียนแล้วทุกวัน
มาจำนั้น แต่คุณกลับลืมทำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกทุกวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอย นอนยังละเมอ รางวัลอยู่หนใด รอรางวัลจากคนหน้าตาดีอยู่